บรรยากาศฝนตกครับไม่กล้าไป พูด ย่านฝน
เจ้ากาไปอยู่บ่เขาว่าคุ้ยเขาหายตัวหนึ่งยุงมันกิน
กลับมารีบเลย
อืม
<laughs> นี่ตะปลา ยุงตัวน้อยๆมันขาบสร้างคุณมัน ยังล่ะกบตัวนั้น แม่นกบบ่ โอ้ย มีแต่ปลา มีแต่โต โอ้แซ่บเลยลำบาก
นาน
ย่านยุงติโอ้ย่านปลาฝนก็สิตก
ยันปลาเลย อืม
แซ่บมื้อนี้ สุดยอดความแซ่บกับปานนี้แล้วนี่ นักหลายบ่หลายเด้อพุ่นอูดยุงไว้ มื้อนี้บ่กล้าอูด อูดเทียน กินซ้ำนี่แหละ
ตอนนี้ก็ได้
พอหอมปากหอมคอ สูตรเมนูเด็ด จิ้มด้วยบักทั่ว บักทั่วอ่องน้ำพริกอ่อนเพิ่นว่า โคกว่าน้ำพริกอ่อนแม่นบ่ ไม่กก พริกอ่อน <laughs> อ่อนจักอ่อง โอ้ หลายเมนูสุด เนาะ พอดีแหละ แซ่บ